ตอนนี้เราก็มาเที่ยวด้วยกันนะครับ ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ยังอำเภอสวนผึ้งแล้วนะครับ ผม มาเก็บบรรยากาศข้างทาง ในบริเวณนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้จุดแรกที่เราเดินทางมายังอำเภอสวนผึ้งก็เป็นอ่า เป็นสวนผลไม้ผัก คอโรฟิลนะครับ เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของฟาร์มคอโรฟิลนะครับเป็นโคโรเฮาส์เป็นฟาร์มที่เพาะปลูก เมลอนนะครับ เป็นนวัตกรรม จากประเทศญี่ปุ่น